สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางวันจันทร์วันที่ยี่สิบแปดเดือนสี่เดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าหลักตามเคยเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า สำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมาจ้าวันที่ยี่สิบห้า นิเคอิวันที่ยี่สิบห้ารอบเช้าเด่นสามกับสอง ผลของรอบเช้าจ้า เจ็ดสามเก้าล่างสองสี่สามเก้าเข่าตรงตรงตัวเน้นเต็มเต็ม เน้นเน้นเลยเด่นสามรุ่สามมาสองสี่เข่าตรงตรงสำหรับรอบเช้า เด้งบนล่างจ้ามาครบเลยทั้งบนทั้งล่าง ตัวเน้นเต็มเต็มสำหรับสองไอจอยเน้นพี่ตัวเนาะเน้นสองเจ็ดกับสองเก้าเข้ามาสองสี่สำหรับสามเก้าตัวเน้นเต็มเต็มสำหรับรอบบ่ายหนึ่งกับศูนย์จะพ้นหาเจ็ดสี่หาเก้า สำหรับรอบบ่ายถือว่าพลาดไปเนาะ โอเคจ้ะสำหรับแนวทางนิเคอิของเฮาวันศุกร์ที่ผ่านมาจากแนวทางของเฮามารอบเช้าจ้ะเต็มเต็ม บนล่างมาตรงๆจากวันที่ยี่สิบแปดวันจันทร์มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยล่ะค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้าอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ ทุกวันจ้า สำหรับนี่คือรอบเช้าวันจันทร์มื้อนี้เลขเด่นให้เด่นสี่กับสาม ใส่วิ่งใส่รูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จะสี่ห้า สี่เก้า สี่เจ็ด สี่สาม สี่แปด สำหรับเด่นสามหรือสามสามห้า สามเจ็ด สามสอง สามเก้า สา สามแปด รอบบ่ายเด่น เก้าแปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้าสอง เก้า สี่อ่ะขอเปลี่ยน อันนี้เห็นสัตว์อยู่เนาะปากกาก็รู้สึกว่าสิเริ่มจางเก้าหาคู่สุดท้าย สำหรับเด่นแปด เจ็ด แปด สอง แปดห้า แปดสาม คู่สุดท้ายคือแปดสี่ เดี๋ยวมาเบิ่งโต๊ะเน้นกันก่อนจ้า รอบบ่ายเน้นแปดห้าแปดสี่ สำหรับเด่นเก้า เก้าสองเก้าแปด สามห้าสามเจ็ด สี่เก้า สี่สาม อ่าโอเคเรียบร้อยจ้านี่คือแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันที่ยี่สิบแปดวันจันทร์มื้อนี้แนวทางก็คือ ตามนี้เลยจะมักตัวได้ชอบตัวได้เปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เราจะมื้อนี้คอยมาปังปังคอยมา เต็มเต็มทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยละค่ะเราจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า